โอ้ยแลโอ้ยนอ แม่เตอนี่นูเนอก่อนแลคำดิบเปิ้นเบาขายใส่ใจอ่อนหลายมอนเปิ้นเอ้ย แม่เตอเส้นพญาพายก็ก่อนแลคำเศร้าเปิ้นเบาใจใจเอ้ย เดียวเอ้ย แม่เตอแก้วแลไข่ฟ้า โปเมลาเสียงน้องเบาจางใจตางเงิน ปีเอ้ย ปีนี้ก็กาหึงแลหึงได้ก็ได้แลยานางแลใจจุ่ม เมื่อนางได้ห่มผ้าแลลายเจนแลกัดเบาแผวในก็แก้วซ้อนอ่อนตานินเปิ้นเอ้ย เดียวเอ้ย แม่เตอนี่ชีตาไลน้องก็ใจคำได้หาขอใจเอ้ย ยอดตี้อ้อยแลลำก้อม อย่าเสียเปิ้นน้องไปแลปีเอ้ย ยอดหวายแสงแลไปนั่ง อย่าเสียเปิ้นเด็ดน้องไปเมื่อยืนดอย ยอดอ่อนหลาแสงน้อง อย่าเสียเปิ้นโตเหล่าลมเมื่อปีเอ้ย แม่เตอนี่นูเนอซอยแลนางกายก็ดอกสางใจเอ้ย ก็เสแลปีนดอกตางเจอก็มันกี่เบาเหมือน อายแลปีเจอใครเอาปลูกหิมเฮินปีเอ้ย เหมือนแลจากเผยก็ดอกคำแลแดงแอม เหมือนก็ดีแอมแดงไว้แลตางโจเบาลุนเฟอแลซอยแลกิ่งใบแลใจเอ้ยแม่แป้งเปิ้นเอ้ย เดียวเอ้ย ปางนี้มาโดน้องฮักอายแลใจเอ้ยมามาปีเอ้ย ปางนี้ปีเข้าน้ำก็ถามข่าวแลหาปลาแลปีเอ้ย ปีแลลุงนาถามข่าวหาหงเขา ปีแอวเต่าก็ลงนี่ก็ถามข่าวหาแสงแลถามข่าวหาแป้งแลแก้วซ้อนเนยตานินเปิ้นเอ้ย เดียวเอ้ย มาก็ดอปางนี้ไผก็ดีทาน้ำสร้าง มาดอปางนี้ไผก็ดีทางแลน้ำก่อ มาดอไผดีก็อายแลปีเจอแลโตอยู่อย่างก่อน ก็แก้วซ้อนเนยโตดีอ่อนหลายมอนเปิ้นเอ้ย